รู้จักคำนำเรื่อง คำศัพท์คำที่หนึ่งคำว่าผุ ล้าง ทิ้ง ลุก แบ่ง ช้อน เก็บ ก้ม หก ผอม อ้วน อ้วก คราบ กล่อง กวาด เหลือง ลูกอม กางเกง ขยี้ ขนม ไข้สูง นอนสม เลอะ ล้อ ตาย พบ บ้วน ปวด อวด เปล่า ยา เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ โรคติดต่อ